สวัสดีครับผม วันนี้พ่อเฒ่าหนวดจะให้ดูของแปลกแล้วก็เป็นของที่หายากครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าเป็นอะไร อันนี้เขาจะเรียกว่าคดมะละกอ เพียงแต่ว่ายังไม่หลุดนะเนาะเพราะว่ามะละกอลูกนี้ยังไม่แก่ มะละกอยังอ่อนอยู่ ถ้ามะละกอแก่ คดมะละกอนี่ก็จะหลุด เหมือนลูกอะไรครับ ดูใกล้ๆครับ เหมือนลูกท้อ ตัวนี้จะเหมือนลูกท้อ เกี่ยวกับเมตตา มหานิยมโชคลาภครับ เกี่ยวกับโชคลาภ ถ้าใคร เขย่า มะละกอแล้วมีดังเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักข้างใน ผ่าดูนะครับ เผื่อจะเป็นคดมะละกอเป็นสิ่งที่หายาก โชคลาภครับ เกี่ยวกับโชคลาภ เหมือนลูกท้อ แข็งนะฮะ นะฮะ แข็ง ถ้ามะละกอสุกของเขาจะร่วงลงมาเลยฮะ จะไม่ติดแบบนี้ครับ เหมือนลูกท้อสวยครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ